ทางพ้นทุกข์เตรียมใจในวัยแก่ชราทางสู่ความสงบแห่งใจ การเตรียมใจในวัยสูงอายุเพื่อเข้าสู่ความสงบภายในใจและหลุดพ้นจากทุกข์เป็นประเด็นหลักที่ดึงดูดความสนใจได้มากสำหรับกลุ่มคนที่ต้องการสร้างความสงบสุขให้กับชีวิตในช่วงวัยนี้ ความสำคัญของการเตรียมใจในวัยชรา การเปลี่ยนแปลงทางกายและใจในวัยนี้ และความจำเป็นของการปรับมุมมองเพื่อลดความกังวลและเพิ่มความสุข ความเสื่อมสภาพเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งทำให้หลายคนอาจรู้สึกทุกข์การยอมรับความจริงนี้เป็นก้าวแรกของการปล่อยวาง หลักธรรมะสำหรับการรับมือกับความแก่ชรา ใช้หลักธรรมะเช่นการปล่อยวางและการรู้เท่าทันความจริงของชีวิตเพื่อมีวิธีรับมือกับทุกข์ในวัยชราหลักธรรมที่ใช้อริยสัจสี่และไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเพื่อทำความเข้าใจในความไม่เที่ยงความไม่ทนทานและการไม่มีตัวตนแท้จริง ซึ่งจะช่วยลดการยึดติดและความทุกข์ในใจ การฝึกสมาธิและการเจริญสติ การฝึกสมาธิเพื่อเสริมสร้างความสงบในจิตใจและลดความฟุ้งซ่านช่วยให้จิตใจสงบรู้จักการปล่อยวางจากความกังวลและเพิ่มความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตเทคนิคการเจริญสติที่เหมาะกับวัยสูงอายุเช่นการนั่งสมาธิอย่างสบายหรือการเดินจงกรมแบบช้าๆเพื่อเพิ่มสมาธิและลดความเครียดสร้างแรงบันดาลใจในการหาความสุขที่ไม่ซับซ้อนเช่นการดูแลต้นไม้การอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติการให้เวลากับครอบครัวและเพื่อนสนิท คุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัวที่สร้างความสุขใจในทุกวัน การยอมรับการเปลี่ยนแปลงการฝึกใจให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและอารมณ์ซึ่งจะช่วยให้เกิดความปล่อยวางและมีจิตใจที่เข้มแข็ง การเผชิญหน้ากับการจากไปของชีวิตเช่นการให้อภัยตนเองและผู้อื่นการให้กำลังใจตนเองในการปล่อยวางจากความกลัวและการมีความพอใจในสิ่งที่ทำมาทั้งชีวิต อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อได้พบกับเรื่องราวที่ดีๆต่อไปค่ะ